เกิดอุบัติเหตุรถชนกันกว่า ห้าสิบ คันที่รัฐเพนซิลเวเนียของสหรัฐค่ะ เกิดอุบัติเหตุรถชนกันในรัฐเพนซิลเวเนียสหรัฐอเมริกาเจ้าหน้าที่หน่วยฉุกเฉินและเจ้าหน้าที่ดับเพลิงปิดล้อมพื้นที่บริเวณจุดเกิดเหตุหลังจากเกิดรถชนกันกว่า ห้าสิบ คันทำให้เกิดไฟลุกไหม้อุบัติเหตุนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สาม คนบาดเจ็บประมาณ ยี่สิบ คนตัวเลขผู้เสียชีวิตมีแนวโน้มจะสูงขึ้นเจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าพายุหิมะที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลันอาจจะบดบังทัศนวิสัยของผู้ขับขี่รถยนต์จนเป็นสาเหตุของอุบัติเหตุในครั้งนี้ นักประดาน้ำของกองทัพโรมาเนียช่วยกันปลดชนวนระเบิดที่ลอยอยู่กลางทะเลดำห่างจากชายฝั่งประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตรหลังจากชาวประมงพบทุ่นระเบิดและแจ้งกองทัพเรือโรมาเนียเมื่อวานนี้กระทรวงกลาโหมโรมาเนียเปิดเผยว่าเจ้าหน้าที่พบทุ่นระเบิดหลายลูกในน่านน้ำของประเทศในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา เมื่อวันเสาร์ตุรกีได้เก็บกู้ทุ่นระเบิดที่ลอยอยู่ทางตอนเหนือของนครอิสตันบูลใกล้พรมแดนบัลแกเรีย หน่วยข่าวกรองรัสเซียอ้างว่าทุ่นระเบิดหลายลูกลอยมาจากท่าเรือของยูเครนขณะที่รัฐบาลยูเครนระบุว่ารัสเซียให้ข้อมูลเท็จเพื่อใช้เป็นข้ออ้างในการปิดน่านน้ำ ทะเลดำเป็นน่านน้ำที่โรมาเนียใช้ในการขนส่งธัญพืชและน้ำมันร่วมกับบัลแกเรียตุรกีและยูเครนก่อนที่รัสเซียจะระดมกำลังพลรุกรานยูเครนทั้งทางบกทางน้ำและทางอากาศนับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา สมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สองแห่งราชวงศ์อังกฤษเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์เข้าร่วมพระราชพิธีรำลึกถึงเจ้าชายฟิลิปพระสวามีซึ่งสิ้นพระชนม์เมื่อปีที่แล้ว ถือเป็นการปรากฏพระองค์ต่อสาธารณชนเป็นครั้งแรกในรอบ ห้า เดือนหลังทรงพระประชวรซึ่งแพทย์ถวายคำแนะนำให้พระองค์ทรงระงับการปฏิบัติพระราชกรณียกิจและทรงพักผ่อน